สิบเอ็ดสิบเอ็ดอันนี้ครบรอบวันแต่งงานเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันสองคน
เราอย่าไปนับเลยนะว่ากี่ปี
เออไม่ต้องไปนับหรอก
<chuckles>
นับยิ่งนับยิ่งแก่ เราจะไปกินข้าวกันสองคนครับผม
แล้วทำไมอ่ะ
ไม่เกี่ยว
ตอนเราแต่งงาน
เขาขอเขาขอใช่ตอนเราแต่งงานเนี่ยไม่มีเขา มันไม่เกี่ยวเลยแก้วมันไม่ใช่ครบรอบวันเกิดหนูถ้าครบรอบวันเกิดหนูต้องไปนี่ไม่เกี่ยวลูก
ใช่
ไม่เกี่ยว
อ้าวตอนนั้นหนูเกิดแล้วยังล่ะ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยว RoyKaew ไม่เกี่ยวท้องร้องเหรอ
ฟ้าร้องเลย ฟ้า
ฟ้าร้อง เออ ไม่เกี่ยวครับ
เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่หนูเกิดมาแล้วหนูเป็นลูกคุณต้องเลี้ยงดู
ไม่เกี่ยว RoyKaew ตอนนั้นมันยังไม่เกี่ยว
ตอนนั้นยังไม่คิดเลยว่าจะมีลูกหรือเปล่าไม่ได้คิดอะไรเลย
เออใช่มันไม่เกี่ยวเราสองคนเท่านั้นเออ
จะเกี่ยวได้ยังไง <laughs> ขึ้นจริงๆเหรอ
ไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้น
แกล้งเกินไปเปล่า
บอกว่าไม่เกี่ยวRoyKaew
หนูเกิดมาแล้วทุกคนต้องรับผิดชอบ
ไม่เกี่ยว ไปก็ไปด้วยแต่ไม่ได้ให้กินด้วย เพราะว่ามันเป็นวันครบรอบแต่งงานเราแค่สองคน
มาหนูกินด้วย ไปกินด้วย
ไม่เกี่ยวป้าบอกแล้วไม่เกี่ยว
แม่ไม่เอาหนูไปด้วยนะแม่
ไม่เกี่ยวจริงๆลูก
ยังไม่รู้ตัวนึกว่าจะได้กินจริงๆ ไม่เอาวันนี้ป้าจะมากินกันแค่สองคน
เดี๋ยวเราให้เขากิน
อืมบะหมี่ทั้งนั้น
บะหมี่ หน้าร้าน
ไม่เอาหนูอยากกินเนื้อย่างด้วย
มีบะหมี่หน้าร้านอยู่ กินก็นั่งรอแป๊บเดียว
หนูอยากกินเนื้อย่าง
แล้วแก้วแล้วแก้วเรานี่นะครับ
ไม่ได้ลงไปด้วยกันเหรอ
ไม่ได้ลง เดินตามมาอีกไม่รู้ตัวบอกว่าไม่เกี่ยว
ไม่หนูเกี่ยวหนูเป็นลูก
สองคนพอครับ คนนู้นไม่เกี่ยว
ค่ะอะไร
อะไร
เขามีที่ให้หนู
ตามมาจนได้ เนี่ย มาจนได้ มาหลอยกินมาหลอยกิน อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ชื่นใจ ฮะ
มั่วบ้านงานเลยนะ
มัวบ้านงาน
มันคือ
นะไอ้แก้วก็มามั่วไปเรื่อยอ่ะไม่ใช่งานโหเลยงานเนี้ย
เพราะว่าป้ากับแม่แต่หนู enjoy สุด
เห็นไหมเขายังให้เกี๊ยวซ่ามาแค่สองอันเลยRoyKaewไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่เขาบอกอยู่ที่ป้าป้าอันหนึ่งแล้วค่ะ
สุดท้ายอะหนูก็ยังไม่เกี่ยวอยู่ดีอ่ะ
เกียวหนูเป็นลูกหนูมีเนื้อเลือดเชื้อไข แต่หนูอยากให้ป้ากับแม่ ครบรอบแต่งงานกันทุกวันเลย
หนูก็ไม่เกี่ยวอยู่ดีอ่ะ
เดี๋ยว It's my job.